ไฟฟ้ามันก็แปลกกันเนาะเมื่อกี้ก็ลิงก์มาหาฉัน
เหรอ
บอกว่าจดมิเตอร์ไฟผิด ให้ฉันเนี่ยกดลิงก์แจ้งชื่อที่อยู่พร้อมด้วยเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักไป
อ่ะ
เออแล้วจะมา reset ให้ใหม่เขาบอก
หมดหมดอย่างนี้หมด
หมดฉันใส่ไปหมดเลยกล่องหมดเลย
ใช่กรอกหมดเลยแล้วเงินในบัญชีก็จะหมดไปด้วย
เออ ใช่ เฮ้ยจะหมดได้ไง
แกเอาโทรศัพท์มาเลย
ทำไมอ่ะ
เปิดแอปธนาคารเลย
นี่จะขโมยตังค์ฉันหรือเปล่า
ไม่ได้ขโมยเลยเร็วเร็วเร็วรีบเปิดเลยทันปะเนี่ย
นี่ไง
หน้าใคร
โอ้ย
หน้าใครใหญ่เต็มจอขนาดนี้
หน้าเขาจะโทรศัพท์ฉันละทำไมมันเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ไม่หมดเลยเนี่ย
โอ
ดูดิ
้ยตายแล้วนี่ไงถูกมิจฉาชีพหลอกแล้ว
ดูดิ เออ
นี่ไงเงินหมดบัญชีเลย
เออ
เป็นอะไรกันคะ สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรไม่เห็นเหรอก็เถียงกันอยู่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยเจียงได้ไหมคะวันนี้
ทำไม
อยากจะทำผมค่ะ ดัดสระเซ็ตซอยค่ะทำให้หน่อย
ดัดสะเซ็ตซอยบอกเขาเลยว่าวันนี้ทำได้ไหม
ทำได้ไหมคะ
มาไม่ดูอารมณ์เลยนะไม่ดูหน้าดูหลังเลยนะว่าเขาตะโกนกันตาเปล่าๆเนี่ย
โอ้ย
จะไปทำอะไรวันนี้
อ๋อโอเค อย่างนั้นวันนี้คงไม่สะดวกนะคะ เอาวันหลังดีกว่านะคะ ดีไหมคะ
วันหลังไม่ต้องมาหรอกมีปัญหาอยู่ไม่เห็นไงเนี่ยกว่าปัญหาจะหมดวันหลังจะหมดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
อ๋อ อย่างนั้นวันถัดๆไปก็โอเคนะคะลา
ไม่ต้องมาหรอก
อ๋อโอเคค่ะลาแล้วค่ะ
ปัญหาที่ยังรอกันอยู่อีกเยอะเนี่ยไม่รู้จะเคลียร์ยังไงเนี่ย
มาด้านไงนั่นไงเงินหมดบัญชีไงโถตัดผม
โอ้ยแล้วใครจะช่วยเราได้ฉันก็ไม่รู้ฉันแล้วมันก็ละกดให้มันไปไง
เขาก็ออกข่าวนะออกข่าวนะว่าถ้ามีลิงก์มาอย่าไปกดอย่าไปกด
ก็ไม่ได้ดูไงไฟมันติดติดดับดับโทรทัศน์มันดับไงก็ดูไม่ได้ไง
โอ้โหเห็นไหมเห็นไหมทีนี้เงินหมดบัญชีกว่าจะหาเงินมาได้ทำไม่โอ้
ทำไมอ่ะเดี๋ยว
เฮ้ยขอโทษ
ยตกใจหมดเลย
ไม่ถามมาเลยก็
มาทำไมเราคนก็เถียงกันอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจากไฟฟ้าเปล่าเนี่ย
เห็นถามอยู่ว่า ไม่ใช่มาทางนุ่นทางเข้าเลย
ออกทางเข้าเลย
อ่าไม่
เอามาก็ดีแล้วเอาส่งอะไรดีมานั่ง
ไม่เอา มีเรื่องอะไรกัน
ถามบอกเขาเลย
อ่าว่าไง
บอกอาจารย์เลย
เนี่ย
เออ
ไฟฟ้าเนี่ยเขาลิงก์มาบอก
อ่า
บอกว่ามาจดมิเตอร์ผิดให้ดิฉันเนี่ยลิงก์เข้าไปแจ้งชื่อที่อยู่ใหม่
โอ้โห
แล้วก็บัตรประชาชนสิบสามหลัก
โอ้โหนี่หน้าเต็มจอเลย
จ้ากลัวคนไม่รู้ว่าโทรศัพท์เขา
โอ้โหเราบอกว่าลิงก์ของไฟฟ้าเฮ้ย
ลิงก์ไปหมดเลยอ่ะ
ไฟฟ้าไม่ส่งลิงก์มาแบบนี้นะ
อ้าว
เออนี่นี่เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยแล้วแล้วกรอกไอ้เลขบัตรประชาชน
โอ้
สิบสามหลักหมดเลย
หมดเลย
กรอกไปแล้ว
กรอกแล้ว
แสดงว่าถูกมัจฉาชีพหลอกสิ
มิจฉา
นี่แหละโอ้ย
เนี่ยแล้วพอมาเช็คในในเงินในเนี่ยมันหมดเลย
โอ้โห
โอ้
ค่ะ
โอ้ยแล้วเกิดนานยังเนี่ย
ย
เนี่ยเมื่อกี้นี่เอง
เมื่อตะกี้นี่เองอาจารย์
เดี๋ยว เดี๋ยวไปรีบแจ้งความตำรวจเลย
แจ้งได้เลยไหม
เออไอพวกมัจฉาชีพไอ้มิจฉาชีพเนี่ย
มิจฉาชีพ
ถ้ามันหลอกเราในระบบคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ต้องรีบไปแจ้งความดำเนินคดีตามพรบคอมพิวเตอร์เลย เออเออต้องรีบไปแจ้งความมันถึงนี่นี่นี่มันถือว่าเป็นการเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์ของเราโดยมิชอบมันต้องเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงแน่นอนเลยแต่เดิมเนี่ยปีห้าสิบโทษเบาปี
ครับ ครับ
อ๋อ
หกสิบแก้ไขใหม่โทษหนักนะ
ฮะ
เออเนี่ยมันต้องมีการแก้ไขแน่นอนเลยถ้าปกติทั่วไปเนี่ยมันจำคุกแค่หนึ่งปีถึงเจ็ดปีหรือปรับตั้งแต่
อ๋อ
สองหมื่น ถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทแต่ถ้ามันไม่แก้ไขแบบนี้เนี่ยโทษปีหกสิบหนัก
ค่ะ
ไม่แจ้ง
อ๋อ
สามปีถึงสิบห้าปี
ไปแจ้ง
และปรับตั้งแต่ หกหมื่น ถึง สามแสน บาทเชียวนะเออ
นี่ยายนกเอ้ย
นี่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 แสดงว่านี่นี่บอกเลยไม่ได้ดูฆ่าโง่ไม่ได้ดูแน่เลย
รู้อ่ะ
ใช่
ท่านผู้ชมครับปัจจุบันนี้มี พวกมิจฉาชีพเยอะมากเชียวนะครับในการส่งลิงก์ต่างๆไม่ว่าเป็นการไฟฟ้าการประปาหรือขอข้อมูลจากทางธนาคารท่านอย่าไปหลงเชื่อนะครับกรอกข้อมูลอัดสิบสามบาทสิบสามหลัก
สามหลัก
หรือด้านหลังข้อมูลประชาชนเรานั้นมีข้อมูลสำคัญเขาสามารถเข้าถึงในข้อมูลสำคัญลับของเราได้เลยนะครับดังนั้นนี่แหละครับดูฆ่าโง่แล้วจะไม่เสียฆ่าโง่